สถานการณ์การสู้รบในอิสราเอลส่งผลต่อแรงงานไทยในอิสราเอลนะคะจำนวนมากอพยพจากทางตอนเหนือไปทางตอนกลางของประเทศ และจำนวนหนึ่งก็มีความประสงค์ที่จะอพยพกลับประเทศไทย และจำนวนหนึ่งก็สะท้อนกับคุณนริศราคินิมานนะคะว่าในช่วงเวลานี้นายจ้างลอยแพเรื่องการจ้างและไม่ได้จ่ายค่าแรงให้ค่ะ
อันนี้คือที่พักแรงงานไทยนะคะทุกคน นี่ค่ะ สภาพเป็นอยู่ก็ดีอยู่นะคะ ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งก็ดีถือว่าดีเลยค่ะ
ลำพูนบอกเล่าชีวิตความเป็นอยู่ของเธอกับกลุ่มเพื่อนแรงงานล่าสุดผ่านคลิปวิดีโอนี้
นี่ค่ะ
หลังอพยพจากเมืองเมทูซาชายแดนอิสราเอล
อยู่ได้ค่ะ
เลบานอน
นี่ค่ะ
เธอและกลุ่มเพื่อนเล่าว่าสถานการณ์ตอนเหนือเริ่มตึงเครียดทำให้นายจ้างตัดสินใจอพยพแรงงานทั้งหมดมาที่เมืองมัสคาเรสซึ่งอยู่ตอนกลางของประเทศ
ได้ยินเสียงระเบิดทีไรคือกับหวอดังเตือนเราต้องรีบวิ่งอะค่ะ กินข้าวอยู่ก็ต้องหยุดแล้วก็วิ่งเข้าหลุมหลบภัยอะค่ะ แล้วนายจ้างวันนั้นนายจ้างให้เก็บของออกมาเลยค่ะ เพราะว่ามันเริ่มรุนแรงแล้วมัน คือมันเงียบคือโมชันมันเงียบไปหมดเลยอะค่ะ มันไม่มี คนของเขาแล้วมันยังมีส่วนมากมีแต่คนไทยอะค่ะที่อยู่ที่โน่น ก็ปรึกษากันอยู่ว่าเราจะเอายังไงกันอย่างแบบนี้ค่ะ ถ้ามันไม่ไหวจริงก็คือเราจะนั่งแท็กซี่ไปที่กงสุลเองเลยค่ะ
พี่น้องคะนี่พี่น้องคนงานไทยนะคะกำลังจะเดินทางกลับ ประเทศไทยแล้วอ่ะส่งกำลังใจกันหน่อย
หลายคนตัดสินใจกลับเพราะไม่ปลอดภัย
ขอพ่อแม่พี่น้อง
แต่ส่วนหนึ่งก็ยังคงปักหลักอยู่ต่อเพราะยังไม่มีเงินติดตัว ขณะที่บางคนถูกนายจ้างลอยแพและไม่ให้ค่าแรง
แต่บางที่นายจ้างแบบไม่สนใจเวลาเกิดปัญหาอะไรเนี่ยโทรหาคือนายจ้างไม่รับสายกดสายทิ้งอย่างเดียว นี่คือปัญหาหลักของคนไทยเลยนะพี่ ที่บางครั้งอ่ะ คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นสถานการณ์แบบนี้แล้ว เราไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงแบบนี้ขึ้น แล้วเราบางคนส่งตังกลับบ้านแล้วมันมาเกิดเหตุการณ์แล้วโทรหานายจ้างนาย ก็ไม่ยอมออกตังบางคนไปถามนายจ้างก็ไม่ให้แบบนี้มัน เป็นแบบนี้ก็มีพี่เยอะเยอะด้วยตอนนี้พูดจริงๆพี่ตังเงินที่ออกนายจ้างออกให้เนี่ย เราใช้จ่ายค่าเดินทางค่าอยู่ค่ากินเนี่ยมันก็หมดไป เราต้องทำงานก่อนค่ะถ้าจะไปอยู่ที่กงสุลมันก็ เราไม่มีตังค์อ่ะเราต้องทำงานต่อก่อนถ้ามันเป็นยังไงเราค่อยตัดสินใจแบบนี้ค่ะ
สถานการณ์ทางตอนกลางของประเทศเป็นจุดที่แรงงานไทยยังคงยืนหยัดทำงานต่อ โดยระบุว่าสามารถออกไปข้างนอกได้ตามปกติ แต่จะประเมินสถานการณ์อีกครั้ง ต่างจากพื้นที่ตอนเหนือชายแดนเลบานอนที่เริ่มมีกำลังทหารตรึงพื้นที่มากขึ้น รอยเตอร์สรายงานว่าทหารต้องเข้ามาประจำพื้นที่มากขึ้นเนื่องจากการสู้รบกับฮิสบอลเลาะห์เกิดคู่ขนานกับการสู้รบที่มีความรุนแรงในฉนวนกาซา
เออแมวหามึงแมว กินข้าวกูยังเนี่ย นะครับเนาะ
ไม่ใช่แค่การหนีภัยการสู้รบของแรงงานไทยแต่หลายคนสะท้อนการถูกเอาเปรียบของนายจ้างบางกลุ่มตั้งแต่ก่อนเหตุการณ์สู้รบ
เอากันนี้
และการกลับไทยในครั้งนี้หลายคนกังวลว่าอาจไม่ได้เงินชดเชยเลิกจ้างและเงินบำนาญกรณีทำงานครบตามสัญญาขั้นต่ำเกือบ 50,000 เชเกลหรือเกือบ 500,000 บาท หรือคนที่สัญญายังไม่ครบก็กังวลว่าอาจไม่ได้กลับไปทำงานต่อทั้งที่จ่ายเงินไปแล้ว
ซึ่งอันนี้ก็ผมก็พอเข้าใจฝั่งนายจ้างว่านายจ้างบางคนเขาก็ได้รับภัยสงครามเหมือนกันอันนี้ผมก็ยังพอเข้าใจได้ นะครับสองก็คือเรื่องเงินสิทธิเนี่ยนะครับก่อนสงครามเนี่ยนายจ้างก็ไม่ค่อยให้อยู่แล้ว ผมคิดว่า ถ้าอยู่ในภาวะสงครามแบบนี้ เขาอาจจะมีผลกระทบหรือว่าเขาอาจจะใช้ช่องทางนี้นะครับโดยที่ไม่จ่าย เงินชดเชยเงินสวัสดิการต่างๆให้กับแรงงานเลยครับเงินชดเชยเลิกจ้างนะครับหรือที่นี่เขาจะเรียกว่าปิซูอีมนะครับผม อันนี้ก็จะได้ เงินเดือนขั้นต่ำ1 เดือนต่อการทำงาน1 ปีนะครับผม ก็ตกประมาณถ้าทุกวันนี้ก็เดือนละ 5,500 เชเกลนะครับต่อ1 ปีการทำงานนะครับ แล้วก็จะมีเงินบำนาญนะครับผมซึ่งจะอยู่ประมาณปีละ 4,000 นะครับผม
เดี๋ยวผมมาอยู่ด้านบน นี่สถานที่ทำงานครับตอนนี้
ขณะที่กฎหมายแรงงานอิสราเอลระบุว่าหากแรงงานได้รับผลกระทบทั้งทางร่างกายและจิตใจจากเหตุการณ์สู้รบโดยผ่านการวินิจฉัยจากแพทย์แรงงานสามารถยื่นเรื่องต่อประกันสังคมอิสราเอลเพื่อฟ้องเรียกค่าเสียหายได้นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน